ตลาดสด อาหารทะเลอาหารแห้ง มหาชัยครับ โอ้โหคนเยอะจัง เยอะมากเลย แต่ว่าแดดเปรี้ยงๆนะขนาดนี้บ่ายโมงกว่าๆวันบ่ายโมงโอ้โหอาหารทะเลเยอะมาก ผลไม้ก็มี ผลไม้ก็เยอะ เยอะมากเลย อาหาร น่าจะมันจะเป็นอาหารแห้ง ส่วนมากจะเป็นอาหารแห้งมากกว่า อาหารทะเลเป็นอาหารแห้ง โอ้แดดมากเลย แดดเปรี้ยงๆเลย อะไรอะ หอย โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะ อาหารทะเล โอ้โหร้อยจริง น่ากินมากเดี๋ยวกลับขากลับมาซื้อ
ได้นะ เข้ามาชิมดูก่อนค่ะ 90 บาทจ้า
การตลาด
เข้ามาชิมได้รวมได้หมดเลยสี่อย่าง
โอ้ย
ได้ชิมได้นะคะพี่ชายดูก่อนได้
เยอะมากเลย
ตอยหมึกกล้วยหมึกขาหมึกจอ
เยอะมากเลยถูกมาก
ใหม่ๆแวะดูก่อนได้นะคะ
ถูกมาก ถูกมากเลย
หอยหวานไหมหอยลายปูม้าไข่ร้อยเดียวเลยพี่
เยอะมาก ถูกๆตรงนั้นเลย มหาชัยครับ ตลาดรถไฟมหาชัยตลาดตรงที่รถไฟเข้ามาจอดตรงนี้ เราเดินผิดทางเปล่าวะ โอ้ปูแน่นๆเลย ปูเนื้อแน่นๆเลย เยอะมากเยอะเยอะมากเยอะจริงๆ วันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่17มีนาเนาะ วันหวยออก เยอะมากเลยอาหารทะเล กุ้งกุลาทะเล เยอะมาก มันใกล้ทะเลไงมันเป็นแหล่งมันครับ แถวนี้ เจ้าค้ากลับจะซื้อ แต่มันถูกมากเลย โอ้โหเด็ดโดดเด็ด เยอะมาก ยังสดๆอยู่เลยนะ โล 200 ยังดิ้นอยู่เลย เต็มสองข้างทางเลยนะ โอ้ เยอะมากเลย ขากลับต้องซื้อแน่นอน ต้องอุดหนุน หอยแครงโล 220 เยอะ มาเข้าวัดกัน ร้อนมากเลย มันใกล้ทะเล มันติดทะเลไง มันติดทะเล มันก็เลยถูก มันก็เลยถูกกัน อาหาร งานของดี อ๋อ มหาชัย อ๋อ เรือข้ามฟากตรงนี้บอก เข้ามาด้านใน เข้ามาด้านในมันเป็นสวนสาธารณะเนาะ ให้เรานั่ง อ้อนเดินมาด้านโน้นเมื่อกี้ ตรงโน้นมันจะเป็นเขาขายอาหารทะเล ตรงนี้จะเป็นที่ให้นั่งพักผ่อน คนก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลหลักเมืองเนาะ ถ้า bao aon พูดผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ น่าจะเป็นศาลหลักเมืองหรือว่าอะไรไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ เรียกว่าศาลอะไร เย็นมากเลย ถนนคนเดิน รถเยอะมาก เอาละครับ bao aon ขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย